อ่ะ นี่ก็คือซุปเกี๊ยวนะคะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกี๊ยวตะโกนพี่บอ
เออตะโกนแหกปากด้วยอ่ะเป็นแบบไม่เกี๊ยวอย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะบิ๊มกินแหลกกลับมาแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เราจะขอเชิญทุกคน มากินอาหารจีนกันค่ะ เพราะอะไรเพราะครั้งที่แล้วยอดดีมากเลยตอนที่เป็นบุฟเฟ่กุ้งใช่ไหมเราก็เลยมีอีกร้านหนึ่งที่เราเล็งไว้ว่าอยากจะกิน ซึ่งจริงๆเป็นร้านประจำของที่บ้านอยู่แล้วล่ะ แต่อันนี้เขามีบุฟเฟ่ก็เลยขอมาลองหน่อย นั่นก็คือร้าน East Ocean ที่โรงแรม SC Park ค่ะตอนทาวน์อินทาวน์เป็นร้านประจำแล้ววันนี้ค่ะเราก็มีแขกพิเศษคนหนึ่งค่ะ เป็นคนใหม่ที่ไม่เคยมาช่องแกะกล่องเลยแต่พบกับเขาค่ะวันนี้ต้องมีเสียงหัวเราะเพราะว่าเห็นพี่คนนี้ก็รู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นคนขำขันฉันก็ไม่เคยเจอแต่เขารู้จักพี่ต่อก็เลย อยากพบปะค่ะไปค่ะเข้าไปด้านในกันค่ะ และตอนนี้เราเข้ามาในร้านกันแล้วค่ะ และจะขอเปิดตัวแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เขาไม่เคยมาช่องนี้ นี่เป็นแบบครั้งแรกที่เขามาเยือนช่อง ฉันจะขอผมมาต้อนรับเขาหน่อย มากินอาหารจีนก็ต้องเจอกับพี่โบโบค่ะ
โบโบอุบลราชธานี สวัสดีค่ะ
เขาเหมือนฉันนะ ฉันว่าคุยเขาคล้ายๆฉันกับพี่ต่อนิดหน่อยผสมร่างกัน
ใช่ใช่ใช่ดูเป็นแบบเป็นญาติกันได้
ใช่ แล้ววันนี้ค่ะ สิ่งที่เราจะชวนพี่โบโบมากินก็คือบุฟเฟ่เป็ดปักกิ่งค่ะพี่โบโบ
ดีใจมาก
คือลุ้นไหมว่าพี่โบจะชอบกินแบบบุฟเฟ่ต์ไหมบางคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยรอดใช่ไหม
อ๋อชอบอ่ะชอบกินเยอะ ใช่เพราะว่าบิมบอกว่าจะเลี้ยงตอนแรกที่ไม่ได้ไปบุฟเฟ่ต์อะแอบเกรงใจนิดนึง
ดีมากเหมาะกับช่องเรา ไม่เป็นไรพิมพ์อย่างไร
แบบกลัวเกินกินเกินแบบความคาดหมายของบิมไง <laughs> แล้วพอวันนี้เออมาบุฟเฟ่ต์ว่าสบายใจแล้วว่าจะกินเท่าไหร่ก็ได้
ถูกต้องค่ะมาช่องบิ๊มกินแหลกต้องกินให้แหลกถูกแล้วค่ะพี่โบทำถูก
ใช่ใช่ใช่ชอบชื่อช่องมาก
ขอบคุณค่ะตอนนี้มาดูเมนูกันว่าร้านนี้มีอะไรให้เรากินกันบ้างขอเมนูครับมาพี่โบดูให้หนูหน่อย ก็บุฟเฟ่ที่นี่นะคะจะมี2แบบมีตัวที่มีเป็ดกับไม่มีเป็ดมีเป็ด900กว่าไม่มีเป็ด800กว่าค่ะเดี๋ยวขึ้นราคาให้จำเป๊ะๆไม่ได้จ้ะแต่เมนูด้านหลังอะคล้ายกันเลยเขาบอกว่าแบบก็มีติ่มซำมีซาลาเปามีของทอดมีของนึ่งเนาะแล้วก็พวกข้าวก็จะมีข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวหมี่ราดหน้าปลาเต้าซี่จริงๆราดหน้าปลาเต้าซี่อร่อยมากแล้วก็ซุปก็จะมีแบบ 3-4 ซุปเดี๋ยวขึ้นเมนูแปะแปะแปะให้ก็ไปดูกันได้ค่ะแต่ขอบิ๊มขายร้านนี้หน่อยพี่โบร้านนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปโดยที่ว่าจริงๆเป็นร้านประจำของที่บ้าน
เอาเหรอ
ที่บ้านชอบมาเลี้ยงตระกูลกันที่นี่แล้วก็จะแบบพาตระกูลของวิวัฒน์ตระกูลมันทรัตน์ลูกทุกตระกูลของบ้านก็จะมากินข้าวกันเลี้ยงห้องด้านบนเพราะว่าแบบ
อ๋อ มันดูยิ่งใหญ่มากเป็นตระกูลมานะเดินมาแบบผ้าพันคอพาดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นร้านที่
มาไล่เลยเอาคนมาต้อนรับอย่างเงี้ยแบบเรียกคนอ่ะ
สาเหตุที่เป็นร้านประจำที่บ้านเพราะว่าหนึ่งรู้สึกว่าเป็ดปักกิ่งเขาอะแป้งนุ่ม
อืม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 
อ่ะเดี๋ยวให้พี่โบได้ชิมแล้วบอกว่าเป็นยังไงแล้วที่เหลือพวกติ่มซำเขากุ้งก็คือกุ้งเป็นกุ้งแล้วแป้งเขาก็ค่อนข้างนิ่มนวลก็เลยชอบค่ะที่บ้านก็เลยมากินแล้วก็ที่สำคัญคือราคาไม่ค่อยสูงมากคือเทียบกับร้านที่ชอบมันจะบิ๊มจะชอบอายัดชอบนั่นชอบนี่ใช่ป่ะแต่ว่าร้านนี้ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีค่อนข้างดีก็เลยมากันบ่อยแล้วก็ใกล้บ้าน คือบิ๊มมาปกติมากินก็ไม่กินบุฟเฟ่ต์หรอกแต่ตอนนี้เห็นเขาจัดบุฟเฟ่ต์ก็เลยแบบอยากขอมาลองหน่อยว่าบุฟเฟ่ต์เป็นยังไงเพราะว่าฮอตเหลือเกินพี่โบโบบิ๊มจองมา3รอบจองไม่ได้หลายรอบด้วยมันขนาดนั้นเลยเหรอไหนๆวันนี้ก็ไม่ได้มากินอาหารจีนกับพี่โบโบบิ๊มแบบมีคำถามอยากถามผู้รู้ไงว่าที่จีนเนี่ยมารยาทโต๊ะอาหารจีนมีอะไรที่เราควรจะต้องรู้ไหมเวลาไปกินข้าวที่จีน
อ๋อ คิดว่าไม่มีนะเขาค่อนข้างแบบ
ฟรี
ฟรีรู้แต่ว่ากินข้าวเขากินใส่ถ้วยอย่างเงี้ยก็คือไม่วางอ่ะต้องยกขึ้นมา
อ๋อ
ก็ยกแล้วกินเลยอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าถ้าไปทำอะไรอย่างงี้แล้วก็เขาก็ไม่เคยว่าไม่มีมารยาทนะแต่ว่าเหมือนเขาคิดว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นมั้งเออมันแบบลำบากอ่ะ
ก็มองงงๆอ่ะ แต่ญี่ปุ่นไม่ได้นะญี่ปุ่นคือการยกถ้วยข้าวขึ้นมากินคือผิดมารยาท
เอ้าเหรอ
แต่ถามว่าคนญี่ปุ่นทำไมเขาบอกคนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยทำหรอกก็ยกเหมือนกันบางทีแต่คือเป็นมารยาทแบบดั้งเดิมที่เขาแบบไม่ควรจะทำ
เออ เออแปลว่าดั้งเดิมแน่เลยเพราะพี่ก็จำได้ว่าเพื่อนญี่ปุ่นน่ะสอน
ยกเหมือนกันใช่ไหม
ใช่บอกว่าแล้วเธอจะแบบให้มันหล่นอย่างเงี้ยยิ่งไม่มีมารยาทกว่าอีกเพื่อนญี่ปุ่นบอกอย่างนี้นะหรือว่าเพราะเราเป็นต่างชาติไม่รู้มันก็เลยบอกอย่างนั้น
เดี๋ยววันหลังชวนพี่โบไปกินอาหารญี่ปุ่น คือนางบอกฉันว่าจริงๆแล้วอ่ะแม้จะเป็นโบโบกวนจีนแต่ว่า
เราเป็นคนชอบอาหารญี่ปุ่นคือนักเรียนในคลาสอะรู้หมดเลยเวลาแบบให้แต่งประโยคเสร็จก็บอกว่าเราซื้อมีความลับจะบอกกับทุกคนจริงๆแล้วเราซื้อชอบอาหารญี่ปุ่น
ช่องเราส่วนใหญ่คนที่มาก็คือชอบอาหารญี่ปุ่นหรือเปล่าได้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ใช่ อ่ะพี่เอาอันนี้ละกันขนมจีบกุ้ง
ปู
ปู อืม อืม
ได้ปะ ได้อยู่
หอม เด้งอ่ะเนื้อเด้งแป้งบางแป้งไม่หนาเกินอร่อยอร่อย
ใช้ได้ ฉันก็ไม่เคยกินหรอกขนมจีบปูของพี่โบโบ <laughs> ฉันสั่ง
ไม่หรอ
ปกติสั่งให้ชอบถ้าเก่าถ้าขนมจีบกุ้งตอนนี้ฉันได้กินถ้าเก่ากุ้งเต็มตัว ตัวใหญ่ไหมเท่าตาน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้มมี3แบบนะคะมีชิคโชว์มีพริกแล้วก็มีตัวน้ำจิ้มของทอดอ่ะบวยกอ กุ้งเต็มตัวพี่โบโบ
จริงเหรอ
พี่โบเอาเลย
เออว่ะมาเนาะ
ทัดอะ
อืม
กุ้งแบบกุ้งจริงๆอะคือเป็นลูกชิ้นกุ้งแหละแต่มันมีส่วนเนื้อกุ้งที่มันสับเป็นชิ้นชิ้นเป็นชั้งอยู่ก็เลยชอบตรงนั้นว่ามันกรอบกรอบเด้งดี
อืม อืม มันรู้สึกเป็นเนื้อเยอะอยู่นะอืม
รู้สึกกับแป้งน้อยแต่สำคัญคือนางห่อมากับตัวต้นหอมฉะนั้นเวลากินก็จะมี2กลิ่นนะมีกลิ่นกุ้งกับกลิ่นต้นหอมรสชาติก็เป็นเค็มๆแล้วก็หวานน้อยมากๆแต่ว่าประเด็นคือกลิ่นต้นหอมค่อนข้างแรงนะคะใครไม่กินต้นหอมอาจจะตกใจ
เออ ไม่น่าล่ะแบบหยุดกินไปกลางคัน
<laughs> ช็อกอยู่ แป้งดีด้วย แป้งก็นุ่มๆบางๆ
ใส่ต้นหอมก็อร่อยนะแบบว่าเหมือนมันทำให้สดชื่นขึ้นอ่ะแบบมันตัดเลี่ยนอ่ะเพราะว่ามันก้อนใหญ่มากเงี้ย
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าอาหารครบห้าหมู่ในคำเดียวเนาะมีต้นหอมแบบเส้นหนึ่งแล้วก็แป้งเนื้ออย่างเงี้ยเออ ดีค่ะ
ค่ะ พี่โบเอาอะไร
อันต่อไปคืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือหอยเชลล์
อ๋อฮะเกาหอยเชลล์
ฮะเก๋าหอยเชลล์อยากพี่โบก่อนเลย
อ่า ทำนะ
เอาแม่มีคู่แข่งอ่ะ
ไม่เป็นไรเราชอบ
อืม
ให้เกสเซอร์ happy
อืมอืมอันนี้ดี
อันนี้ดีเลยเหรอคะ
อืม
นี่เขาเรียกว่าห่อแบบเกี๊ยวไปโบ
อืมหอมมันเกี๊ยวด้วยแต่ว่าเอาจริงๆตอนไปกินเกี๊ยวที่จีนมันหนามากนะ
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
มันคล้ายๆลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นที่มันมีมันอยู่ด้วยมีมันเหมือนมันหมูใส่เข้าไป
เออเหมือนมันมีหมูสับๆเข้าไปด้วยอ่ะ
แล้วก็มีกุ้งมีหอยเชลล์อันนี้อร่อย
อืม ใช่ใช่ใช่อร่อยมันมีหลายรสชาติดีไม่เลี่ยน
ใช่แล้ว texture เวลาเขาสับชิ้นใหญ่เวลากินมันก็มีกรุบๆนะพี่โบ
เออเออเออใช่มันกรึบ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 เกือบทุกอันน่ะ
ชอบชอบชอบ อร่อย
เนี่ย
ไปต่อเลยค่ะ
จัดอ่ะ
อันนี้ ฮะเก๋าซอส XO เกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน มีความครีเอทีฟ
แจ่มสีชมพูด้วยทาแป้งให้น้องนะ
เออ
ตอนเด็กโอคือใส่ไปในฮะเก๋าหรือเปล่า
ตอนแรกนึกว่าจะแบบกลิ่น XO จัดๆแต่ไม่นะเหมือนแบบผสมแบบ คลุกๆบางๆฮักเก๋าอ่ะ ที่ไม่จืดมาก
มันจะมีรสแบบไหนพี่โบ
มันมีรสเหมือนความคาวหน่อยเพราะมันใส่ซอส XO นี่ไงกลิ่นซอส XO ขึ้นจมูกแล้วอืม อืม
หอมเลยฮะ
หอมอยู่
รสชาติเค็มหวานอย่างเงี้ยพี่โบ
เค็มหวานใช่ แต่ชอบหวานมากกว่านะ
อ๋อเหรอเอ้า
<laughs> ชอบฮักเก๋าธรรมดา
อ๋อชอบก่อนธรรมดามากกว่าโอเค
<laughs> หอมมาก
พี่โบเอาฮะเก๋า XO ไปแล้วบิมเอาตีนเต้าซี่ค่ะชอบตีนมากเลยทำไงดี เวลาเห็นสิ่งนี้ที่ไรก็จะแบบนึกถึงอย่างนี้เหมือนมือตัวเอง ความอร่อยของน้องคือไม่มีเนื้อค่ะมีแต่หนังกับเอ็นซึ่งบิมมันไม่ชอบกินเนื้อสัตว์เลยชอบกินแต่หนังกับเอ็น
เอ้าเหรออ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเนี่ย ถูกลูกนะชอบ
ไม่น่าละเราไม่เข้าใจว่าเราชอบกินเนื้อ ชอบกินเนื้อมันเลยอ่ะเออเอ็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบชอบมันติดฟัน
ใช่บิมแบบไม่ชอบกินเนื้อเลยแต่ขาดโปรตีน
อืมแล้วอันนี้เป็นยังไงอ่ะ
อันนี้คือ
รูดเลยไหม
รูด
รูดเลยเหรอเนี่ย กำลังแบบ
กำลังรูดอยู่
<laughs> กำลังรูดอยู่ในปาก
ชอบรู้สึกว่าแบบร้านนี้เวลามันทำอะมันนุ่มแหละพอเข้าปากแล้วก็เอาลิ้นดุนๆหน่อยกระดูกก็จะไหลออกมาใช่ไหมเขาจะเหลือแต่หนังกับเอ็นอยู่ในปากเราแล้วก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวรสชาติก็จะเป็นแบบเค็มหวานเพราะมันเป็นเต้าซี่แหละแต่ว่าหวานก็คือหวานแบบหวานกำลังดีแล้วก็หอมกระเทียมก็เลยชอบอันนี้
อืมอืม อ่า อ๋อ
เบคอนห่อกุ้ง
เบคอน อ่ะ กุ้งอร่อยชอบกุ้งแต่เบคอน ดูไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่
ไม่เข้ากันฮะ
อืมแต่ไอ้ข้างนอกเนี่ยอย่างเงี้ย
ไข่
นี่คืออะไรอ่ะ
ไข่ค่ะ
ไข่เหรอ
ใช่ใช่ใช่น่าจะเป็นไข่แดงกวน
อืม อันนั้นอร่อยแต่ถ้าคนชอบเบคอนกลิ่นแบบนี้น่าจะชอบนะ
งั้นหนูลองหนูชอบเบคอน
อืม เออที่แบบเป็นกลิ่นแบบเบคอนแผ่นใหญ่ๆอะ มันก็แซ่บๆดีนะ
อืม
ใช่ไหม
อืมอืมอืมนัวนัวเค็มหวานเผ็ดนิดหน่อยกุ้งอ่ะ คิดเองว่าเป็นตัวเดียวกับตัวไส้ตัวฮะเก๋ากุ้งเต็มตัวเหมือนมากเลย
อืมอืม
อืมเป็นกุ้งผสมมันหมูอ่ะมันก็จะกรุบๆใช่ปะแล้วไข่ข้างบนก็มันๆแล้วก็เบคอนก็คือเบคอนจริงๆก็เลยอยากลอกเบคอนกินเล่นก่อนแล้วค่อยกินกุ้งมันไม่ค่อยเข้ากันจริงๆมันมีความแบบหนังมันคนละผิวอ่ะ
ใช่ไหม อืมมันเป็นการผสมผสานแบบ East Meets อันเดี๋ยวนะขอโทษนั้นสำเนียงไม่ได้เลยเอาใหม่ มันเป็นการผสมผสานแบบ East Meet West
อ๋อโอเคเข้าใจละ อ๋อจริงด้วยเหรอ
ใช่ไหม
เออ
แบบเอาตะวันออกมาเจอตะวันตกอะไรอย่างเงี้
ใช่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 เขาแค่รู้สึกว่าเบคอนมันแห้งไปหน่อยข้างในมันฉ่ำก็เลยแบบงงๆนิดนึงแต่ว่าก็ใส่เบคอนก็จะลอกเบคอนกินก่อนเช่นบีมนี่แหละแต่น้ำซอสอร่อยนะใช้ได้เลยชอบรสชาติ
ย แต่เบคอนเป็นเบคอนดีนะ
อืมใช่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 
เออ แต่แค่แบบไม่เข้ากันกับฮ่องกงเท่าไหร่ เนาะ อันนี้อะไรอ่ะ
ฟองเต้าหู้ห่อกุ้งค่ะ
อ๋อ อืม
กุ้ง
อันนี้ดีทอดแบบบางกรอบข้างในมันคือกุ้งกับอะไรอ่ะ
หมูมันหมูค่ะ
มันหมูใช่ไหมเนี่ยเป็นคนกินแล้วก็ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไปอยู่อะแต่รู้แบบว่าอร่อย ใส่ซาวให้ว่าเอ๊ะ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 
อืมอร่อยจริงด้วยมันมีรสชาติอ่ะมันมีความเค็มอยู่แล้วนิดนึงเค็มเค็มหวานๆน้อยๆอยู่อร่อยดี
<laughs> อร่อยเนาะ อืมอันนี้พอดีมากกลมกล่อมหอม
อืม แล้วเขาทอดร้อนๆมันก็ฉ่ำๆข้างในอ่ะอร่อย
อืมอืม
เอาจริงๆบุฟเฟ่ที่นี่ก็กุ้งเป็นกุ้งอ่ะค่ะ อยากจะขึ้นเลยว่าเออกุ้งเป็นกุ้งเหมือนกันชอบการที่แบบกุ้งมันทุกอันจะมีความช้างอ่ะเป็นแบบชิ้นๆอร่อย
อืม เด้งทุกคำ
เออเขาอืม
อันนี้นะคะเผือกทอดค่ะ เอ๊ะเอ๊ะใจ
จัง
ภาษาเกาหลีใช่
สาเกาหลีอะ อืมอืมเผือกเยอะดีฮะเผือกแบบหนุบหนับข้างในเหมือนมีคล้ายๆซุปอยู่ข้างในนิดนึงอ่ะ
อุ้ย อืม
อร่อยมากเลยแล้วมันเป็นแบบเค็มๆแล้วหวานจากเผือกนิดนึงข้างนอกกรอบอร่อยค่ะชอบเผือกทอดที่นี่
อืม อืม
อร่อยตรงไส้ข้างในมันจะมีความแบบตรงซุปสีเหลืองๆอ่ะไม่เห็นแล้วกลับไปแล้วมันจะมีผักด้วยทำให้แบบวิธีการกินมันแบบไม่ค่อยเลี่ยนไปกินได้เรื่อยๆอร่อยชอบครับตอนนี้ติ่มซำเรากินเสร็จแล้วเรากำลังรอเป็ด
อืมใช่
พี่โบมีเรื่องเล่าไหม
เรื่องเล่าซึ่งไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์อะไรของเรื่องเป็ดปักกิ่งนะเหมือนพบว่าที่ไทยอ่ะกินเป็ดปักกิ่งไม่เหมือนที่จีนกับไต้หวันที่ไทยอ่ะชอบเอาแต่หนังมาใช่ไหมแล้วก็ให้กินเลยแล้วก็เอาเนื้อทั้งหมดอ่ะไปผัดหรือไปทำอะไรอย่างอื่นแต่แบบที่ไต้หวันที่จีนมันก็มีเหมือนกันแต่ว่าเวลาเขาหั่นอ่ะมันติด
ใช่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  ติดเนื้อใช่ใช่ใช่
ติดเนื้อเออก็รู้สึกว่าชอบแบบนั้นอ่ะ
อ๋อถ้าแบบมีเนื้อนิดนึง
เอออ๋อเพราะเราเป็นคนชอบกินเนื้อไงใช่
ใช่พอฟังอย่างนี้อ๋อมีหน้าเข้าใจได้เข้าใจได้พี่โบชอบกินเนื้อ
เออ
แล้วแบบเนื้อจะเลี่ยนน้อยกว่าไหมหรือว่าแบบพี่โบว่าไงเลี่ยนเหมือนกัน
ใช่พี่รู้สึกว่าเลี่ยนน้อยกว่า
10 ปีผ่านไปฉันเล่าพี่โบประมาณ10 เรื่องเป็ดปักกิ่งเราก็ยังไม่มาก็แสดงว่ามันใช้เวลาจริงๆเพราะคนมันเยอะ
จริง ก็คือ พี่ว่ามันสดมากก็คือตั้งแต่เริ่มเลี้ยงอะไรเงี้ยก็เริ่มตั้งแต่ process ตั้งแต่วันนี้เลย
ตอนนี้เป็ดเรามาเสิร์ฟแล้วค่ะเป็ดนะคะเวลาสั่งสามารถสั่งได้เป็น4คำ8คำหรือ16คำ S M L วันนี้บิ๊มสั่ง8คำตอนแรกแต่ว่าถ้าเกิดน้องจะเสิร์ฟช้าขนาดนี้แนะนำทุกคนสั่ง L เลยนะคะ16คำกินให้หมดทีเดียว
สรุปว่าเราก็เลยสั่ง M และ L ไปสองจาน
พอมาเสิร์ฟพี่โบแบบสั่งจานต่อไปเลยได้ไหมมันดูจะนานก็เลยสั่งไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอกิน
ใช่ต้องให้เวลาเขาเลี้ยงเป็ดแล้วก็เกลี้ยกล่อมเป็ดแล้วก็แบบจัดการเป็ด
เคี่ยวของเป็ดด้วย
ต่าง
สอบถามคิดว่าเป็ดปักกิ่งอร่อยตรงไหนคะ
ๆมันอร่อยทุกอย่างก็คือการที่มีแป้งเหมือนโรตีนี้ใช่ไหม
ใช่
ชอบโรตีสายไหมแหละใช้มือได้ไหมทานโทษ
มือชอบเหมือนกัน ใช่เลยค่ะ
ดึงออกมาละแป้งเหมือนโรตี เฮ้ยแผ่นใหญ่ดีเนาะเอออ่ะโอเคก็ชอบแบบความกรอบหนังเป็ดถูกไหมแล้วก็ชอบแตงกวา สุดท้ายค่ะน้ำจิ้มอ่ะความ perfect ของโลกใบนี้จริงๆราดมันลงไป
ราดมันลงไปค่ะ
เออแล้วแบบ อยากเล่านิดนึงเรื่องเป็ดปักกิ่งอ่ะตอนไปปักกิ่งเราก็รู้สึกว่าไปปักกิ่งต้องกินเป็ดปักกิ่งใช่ไหมแล้วเวลาไปตามร้านอาหารอ่ะมันก็ได้เขียนว่าเป็ดทั้งตัวกี่ร้อยหยวนแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยเราต้องกินเป็ดทั้งตัวเลยเหรอกลัวไม่หมดอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบไม่เคยกินเลยแต่ว่าทีนี้ไปเจอในถนนแบบท่องเที่ยวอ่ะเขาก็แบบทำเป็นเหมือนแบบ
คำ
เออเหมือนเป็นเคบับอารมณ์นั้นน่ะเออแล้วขายดีมากแล้วอร่อยมากมันมีเนื้อ
อ๋อ อ๋อเป็ดปักกิ่งที่ปักกิ่งก็คือมีเนื้อด้วย
เออ มันก็แน่น ใช่แล้วก็ ซอสเหรอซอสเหมือนที่ไทยเดี๋ยวร้านนี้ไม่รู้ชิมก่อนแล้วกันเนาะ ซอสที่ไทยอะเหมือนจะแบบหวาน
แต่ของเขาจะเค็มนำปะ
เขาเหมือนผสมอะถ้ามันเหมือนแบบนัวนัวอืมมันเข้มหวานนะเท่าที่จำได้จำความรู้สึกได้เลยว่าอยากกลับไปกินทั้งตัวแต่แบบไม่ได้กินแล้วคราวหน้าเปิดประเทศเจอกัน
เจอกัน
เป็ดเป็นยังไงคะพี่โบ
ชอบ
เป็ดกรอบหอมแล้วมีมันนิดๆอย่างเงี้ยแป้งก็อร่อยแป้งอร่อย
แป้งเหรอนะ
อืม
แป้งเขาเนี่ยให้ดมทุกคนดม มันจะมี
มันก็จะมีกลิ่นแบบค้างคืนไม่ใช่
หมักๆนิดนึงอ่ะ พิมจะกินหนัง
ล้อเล่นน่ะ
นี่เลือกชิ้นนะดู
พูดอะไรไม่ได้เลือกพี่ต่อแล้วก็ใส่ผักไปหน่อยค่ะอยากรู้คุณภาพจะเหมือนตอนที่แบบไม่เป็นบุฟเฟ่ต์ไหม พี่โอก็ถูกซอสเป็นหวานนำแล้วค่อยเค็มตาม สองข้างหวาน
นี่ดูมีสาระทางด้านการกินมากเลยนะมีแบบอันนี้นำแล้วก็ตามด้วยอันนี้อย่างเงี้ยอร่อย
ชอบชอบวิเคราะห์ แล้วก็บ่นกับพี่ต่อต่อไปกินแล้วก็บ่นกินแล้วก็บ่นแต่ชอบแป้งจริงๆแป้งเขามีความบางแต่นุ่มนะเหมือนแป้งโรตีไหม
อืม อืม เหมือนคือรู้สึกอยากใส่ใหม่เลยอะอยากได้ใส่ใหม่แล้วก็มาโรยก็น่าจะอร่อยดี
เป็นลิซ่า
เออ
แต่แป้งเขามีความเหนียวเด้งๆนิดนึงด้วยก็เลยชอบของเจ้านี้มากแล้วหนังอ่ะ ก็โอเคหนังคือหนังก็กรอบอ่ะหนังเป็ดกรอบหอมค่ะกินได้เรื่อยๆน้ำจิ้มมันมีความหวานไปหน่อยหนึ่งแต่ว่าถามว่ากินได้ไหมก็กินนะเนี่ยจะกินต่อละทุกคน很帅
อ่า ให้ภาพประกอบ เห็นใช่มันคือชมผู้ชายแบบ
很อันก็นี่ชมว่าหล่อไงเป็นคนที่เป็นแบบหน้าตาดี
อ๋อ โอเคโอเค
很帅很好吃ถูกไหมคะคุณครู
อืม อร่อยคือถูกต้องอ่ะ อ่ะ นี่ก็คือซุปเกี๊ยวนะคะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเกี๊ยวตะโกนพี่บอก
เออตะโกนแหกปากด้วยอ่ะเป็นแบบกูไม่เกี๊ยวอย่างเงี้ยใครไม่เห็นของโง่เนี่ยเดินมองมาอีกสัก3 กิโลก็มองเห็นนะเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะเดี๋ยวชิมให้ดูค่ะ
เข้ายังไง
เออ
เอาละค่ะ
มันเป็น challenge เราจะเข้าทางนี้หรือเราจะเข้าทางขวางอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห รอดไหม
เมื่อกี้มันแบบกระอักออกปากฮะเจ้าข้าพ่อข้า มันเป็นเกี๊ยวที่มีซุปอยู่ข้างในนั้นด้วยอ๋อแน่ละมันแช่ซุปอยู่แต่มันจะแบบหนากว่าพวกติ่มซำเมื่อกี้นะแป้งอ่ะ
แป้งใช่ไหม
มันแบบเฉยๆแต่ว่าน้ำซุปโอเคอยู่นัวๆอะไรอย่างนี้ น้ำซุปอร่อยแต่น้ำซุปอร่อยแบบหอมหวานแล้วก็มีกลิ่นของแบบวิตามินอะไรอย่างเงี้ยมีประโยชน์
ในเมื่อสั่งหลายอย่างแล้วก็อยากสั่งผักเปลือยเล้งมาตัดเลี่ยนค่ะชอบกินผัดผัก ผัดผักที่นี่นะคะสามารถเลือกซอสได้ว่าจะผัดกับซอสอะไรเช่นซอสน้ำมันหอยซอสกะปิซอสไฟแดงสไตล์ซอสเต้าหู้ยี้ขาวซอสเป่าฮื้อซึ่งวันนี้เราสั่งมาเป็นผัดเป่าฮื้อรสชาติอ่ะเอาจริงมันก็เหมือนแบบผัดข้าวเห็ดนางรม ที่มีกลิ่นเป่าฮื้อขึ้นมาน้อยหนึ่งกลิ่นเป่าฮื้อแบบทุกคนจินตนาการเป่าฮื้อแท่งๆสีขาวๆกลิ่นนั้นอ่ะขึ้นมาหน่อยหนึ่งแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ผัดได้พอดีนะ ผัดก็จะมีความมันๆผักก็กรอบดีอร่อยดีค่ะใช้ได้สั่งมากินตัดเลี่ยนก็ดีมากชอบและตอนนี้ค่ะตัวเมี่ยงได้มาแล้วจริงๆเนื้อเขาบอกว่ามันจะมีทำได้หลายเมนูอยู่นะคือเขาบอกทุกอันนะจะมาเป็นจานเล็กๆประมาณนี้เขาไม่เล็กมากนะก็สั่งได้ค่ะตอนนี้มากินเมี่ยงกันดีกว่าพี่บอมไม่เคยกินเมี่ยงใช่ปะ
ไม่เคยกินทำไงอ่ะ
วิธีการกิน
อ๋อไอ้ที่ใส่ผักเข้าไปอย่างเงี้ยเหรอ
แมน กินแล้วนะครับ
แซ่บไหม
สุขภาพดี
สุขภาพ <laughs> คำว่าสุขภาพดีแปลว่ามันจืดถูกป่ะ
เพราะว่ามันหอมๆคลีนๆลีนๆแล้วก่อนเมนูเนี้ยปกติที่ชอบสั่งเพราะว่ามันกินกับผักแล้วมันจะสดชื่นมันจะมีความแบบ
อ่าอ่าอ่า
ไม่เลี่ยนอะเวลากินอะแต่วันนี้แอบเขารู้สึกว่าเขาแอบทำมาแห้งน้อยหนึ่งก็เลยแบบเฉยๆแต่ถามว่ากินไหมก็กินอย่างนี้แหละก็ถือว่าชอบคือชอบเมี่ยงที่สุดในหมู่ในทุกเมนูอะ
นัวมีรสชาตินัวๆพอกำแก้ม
อืม
อืม
ใช่ก่อนหน้านี้ก็ดูรีวิวมาแต่ก็ไม่ใช่คนที่ดูรีวิวคนอื่นละเอียดนักแต่เมื่อกี้เมาท์มอยกับพี่ทางพี่พนักงานแล้วแบบนี่ค่ะอยากรู้ว่าบุฟเฟ่ต์มันเปิดตั้งแต่กี่โมงเขาบอกเปิด11 โมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะนี่คือรอบกลางวันแล้วกลางวันก็จะมีติ่มซำมีเป็ดปักกิ่งเนาะหรือว่าติ่มซำอย่างเดียวก็มี2แบบที่รอบเย็นเนี่ยเขาบอกมันจะเป็นเป็ดปักกิ่งคู่กับตัวอาหารจีนซึ่งราคา900กว่า
อืมราคาเท่ากันเนี่ยใช่ไหม
ใช่แต่ประเด็นคืออาหารจีนนางอร่อย ตัวที่แบบเมนูนางให้ดูคือฉันเห็นว่ามันมีแมงกะพรุนน้ำมันงาด้วยมีปลาเงินทอดพริกเกลือมีเต้าหู้พริกเกลืออย่างเงี้ยเป็นเมนูประจำจริงๆมื้อเย็นน่าจะเหมาะกับทางบินมากกว่าตัวเรื่องนางน่ากินกว่าเอางี้ดีกว่าแต่เวลาตอนนี้เรามากลางวันแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าคิดว่าหลายคนน่าชอบติ่มซำมากกว่าก็มากินกันได้ค่ะมื้อกลางวัน
อืม
อ่ะพี่บัวเป็นยังไงวันนี้กินแล้ว
สำหรับคนที่มากินร้านนี้นะคะควรมาตั้งแต่11โมงนะคะแล้วก็สั่งฟาดลงมาให้หมดตอนที่เขาเอารถเข็นมาน่ะเผื่อเหลือดีกว่าขาดตามที่เฉียนหลงฮ่องเต้ได้กล่าวไว้
จริงไหม
ไม่รู้ว่าเห็นในซีรีส์
ไม่จริง
<laughs> อยู่ดีๆอ่ะเวลามันจะผ่านไปเร็วมากเพราะเรา enjoy อยู่ใช่ไหมอยู่ดีๆเขาก็เดินมาบอกว่าหมดเวลาแล้วครับสั่งของหวานอะไรดีพอตอนนั้นเราก็จะไม่ได้สั่งติ่มซำแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราควรสั่งไว้ก่อนเลยตั้งแต่แรกแล้วมันก็ร้อนๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่คิดเหมือนกันคิดเหมือนกันเรื่องนี้คือความผิดพลาดของเรา
แล้ว แล้วก็เป็ดเนาะเราควรแบบต้องรีบสั่งเลยตั้งแต่วินาทีที่เราเหยียบเข้ามาที่นี่แล้วบอกว่าเป็ดยาแอลเป็ดแอลเป็ดแอลว่าอย่างงี้นะ
อืม ใช่ ใช่ ใช่ก็ถ้าเกิดใครชอบบุฟเฟ่ต์ติ่มซำก็มาลองกินที่ได้ค่ะเราส่วนตัวชอบเรื่องคุณภาพเรื่องแต่ติ่มซำเขารู้สึกว่ากุ้งเป็นกุ้งอร่อยจริงๆแล้วรสชาติดีแต่อันเนี้ยต้องยอมรับตรงนี้ว่าอาหารที่นี่นานนิดนึงไม่นิดเนาะ
เออเออ นานนิดนึงแล้วครัวปิดไวด้วย
คือเขาบอกว่าร้านเปิดตั้งแต่11 โมงจะมากี่โมงก็ได้แต่ว่า last order ตอนบ่ายโมงครึ่งแนะนำว่ามาถึงก็คือสั่งอะไรค่ะสั่งกองไว้เพราะเดี๋ยวบ่ายโมงครึ่งคืออดกินนะตามนั้นก็มากินกันได้ค่ะที่ SC Park เป็นโรงแรมที่กินกันบ่อยที่บ้านกินกันบ่อยจริงๆค่ะอยากจะแนะนำ
อืม กุ้งสดดีค่ะน่าจะเพิ่งเลี้ยงเหมือนกัน
เขาเรียกวัฒนธรรมของการมาช่องค่ะชอบอะไรที่สุดคะของวันนี้
ฉันชอบเป็ดปักกิ่งที่สุดและแปะก๊วยค่ะแปะก๊วยน้ำใสอร่อยมากแต่ว่าเราไม่มีภาพให้ดูหรอกนะเสียใจด้วยต้องมาลองกินเอง
เพราะว่าตอนมาถึงก็คือเมาส์กันเพลินแล้วก็ตัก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 
<laughs> แล้วก็ซัดไปหมดเลย
หมดให้พี่โบโชว์ถ้วยเปล่าหน่อย
เนี่ย
<laughs> ความเร็วนี้
นี่ก็คือถ้วยแปะก๊วยนะคะ
ที่เหลืออยู่
ตอนนี้เป็นแปะก๊วยทิพย์
น้ำใสมาก คุณบีมอะค่ะ
คุณบีมนะคะ ชอบเหรอ จริงๆชอบเป็ดปักกิ่งก็ชอบแต่ยังไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่วันนี้รู้สึกว่าน้ำหวานไปน้อยหนึ่งแล้วค่อนข้างเหลวไปหน่อยแต่ว่าเป็ดน้ำเป็ดก็คือดีเลยแล้วแป้งเป็ดปักกิ่งยังเป็นที่รักอยู่ดีคือมันมีความเหนียวนุ่มแบบเหนียวจริงๆมีความแบบดึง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 อ่ะก็เลยชอบมากติ่มซำก็ชอบมากกุ้งเป็นกุ้งจริงๆยังแนะนำติ่มซำค่ะเพราะว่าแบบห้าเก๋าห้าเก๋าอย่างเงี้ยทำดีอร่อยเลยก็มากินกันได้ค่ะถ้าเกิดใครอยากให้ชวนพี่โบไปกินอาหารอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ค่ะพี่โบถนัดอาหารหลายอย่างจริงๆฝากช่องพี่โบด้วยค่ะฝากช่องค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะอย่าลืมไปติดตามนะครับโบโบที่ช่องโบโบกวนจีนด้วยค่ะเป็นช่องดีมีสาระสู่สังคมนะคะมีอะไรไม่รู้ไปดูเองค่ะ
ฝากช่องพี่โบด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณพี่โบมาเที่ยวเล่นที่ช่องค่ะ
ค่ะขอบคุณที่เลี้ยงอาหารมื้อนี้ค่ะ
ยินดีค่ะบ๊ายบายค่ะ รอแป๊บนึงนะจ๊ะแม่ต่อจ๋าหนูเรียกก่อน
พี่ฉันนี่แหละคิวเออทำหน้าอย่างนี้ไหมฉัน เอาเป็ดมา